รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Lady Go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมกำลังท่องเที่ยวกับพวกเราในรายการ Lady Go
แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ติดถนนธนรัตน์เลยอยู่ประมาณกมสิบสองค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูสเต็กกับร้านสเต็กที่ขึ้นชื่อของเขาใหญ่นะคะ
ใช่ ที่นี่ก็คือสเต็กอินเขาใหญ่ค่ะ เขาบอกว่ามีทั้งคนที่ชอบกินเนื้อนะ
ค่ะ
มีทั้งเนื้อไทยและที่สำคัญมีเนื้อต่างประเทศด้วย
โอ้โหแต่เขาบอกราคาไม่แพงนะ
อืม ใช่ แล้วก็เมนูอื่นๆมีอีกเยอะเลยค่ะจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามชมกันให้ได้ค่ะ
ค่ะ
กับรายการ Lady
Lady Go Lady Go Lady Go
เข้ามาในสเต็กอินเขาใหญ่นะคะ จุดแรกที่คนส่วนใหญ่จะมาแวะถ่ายรูปมาแวะเล่นก่อนที่จะเข้าไปทานอาหารก็คือมุมนี้เลย
ใช่แล้วนี่ก็คือน้องนกนะคะเป็นนกแก้วมาคอสายพันธุ์ต่างๆอ่
ใช เพราะว่าพี่เจ้าของที่นี่เขาก็มีฟาร์มเลี้ยงพวกตระกูลนกต่างๆเนี่ยไว้เพาะขาย
ืม ใช
เพราะฉะนั้น่เราก็เลยมีนกมาเล่น อย่างตัวนี้นะคะ ซุปตาตัวนี้ชื่อน้องบลูค่ะ
น้องบูง่วงมากเลยค่ะดูสิคะ
น้องบลูใช่ หมดแรงแล้ว
กินก็อยากกินค่ะแล้วก็ <laughs> นอนก็อยากนอน
อยากนอน ส่วนนี้นะคะ ตัวเล็กๆสี
หน้าน้องอ้วนมาก
สีเขียวๆนี่ก็ชื่อน้องบุญเหลือ
อ่า น้องบุญเหลือน้องบุญเหลือกินหกตลอดเลยเนี่ย
เออ อย่า อย่า ไม่ต้องมาไวเลสเลย ไม่ต้องมาแย่งพูดเลย
อันนี้เป็นนี่เขายังเด็กอยู่นะคะ แล้วก็ดูจากสีสันแล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะหายากหนึ่ง
อืมเขาบอกว่าตัวเนี้ยแพงนะ
ใช่หลายบาทเราก็จะเก็บกลับบ้าน
อืม ใช่
นี่เขาเชื่องมากเลยนะ อ่ะน่ะ แกะเสื้อแล้วน่ะ
น่ารักจัง หลังจากที่เราแกล้งนกเสร็จแล้ว
<laughs> ให้อาหารค่ะคุณ แหมเห็นเป็นแบบ
เมื่อกี้เห็นแบบ
ผู้หญิงรังแกสัตว์
<laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยตื่นนะเธอ ตื่นนะเธอ
<laughs> ไม่แต่แท็กว่าเขาแกล้งเรานะ
โอ้นั่น
งัดเล็บกันสุดชีวิตเลยอะ
ดูเด็กคือแบบว่าสะบัดบ๊อบใส่เราหลับไปแล้ว น่ารักมาก
ปล่อยให้หลับไป
อืม อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปพบกับพี่เจ้าของร้านซึ่งชื่อว่าเฮียหลอ
ใช่
เฮียหลอเนี่ยตอนนี้รอต้อนรับเราด้วยอาหารเต็มโต๊ะแล้ว
โอ้โหแบบว่าเห็นว่าจะไปดูแลครัวอะไรเองด้วยนะ เต็มที่กันทีเดียว
ใช่ เดี๋ยวเราไปซักแซกซักแซกข้างในกันดีกว่าค่ะ
โอ้โห
โอ้บรรยากาศใหม่น่ารักมาก
ใช่แล้วร้านใหม่แกะกล่อง
เฮียหลออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างในทำกับข้าวอยู่ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ไงเฮียหล่อที่บอกค่ะ
ใช่ขออนุญาตบุกถึงในครัวเลยนะคะ
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับผม
โอ้โห วันนี้เฮียหล่อมีเมนูอะไรแนะนำสาธิตบ้างไหมคะ
ก็วันนี้ตั้งใจเมนูเพื่อสุขภาพของผู้หญิง
โอ้โ
ค่ะ
เลยก็ว่าจะเอาเป็นซีซ่าสลัดก่อนดีไหม
ห
อุ้ย
อ่า
อร่อยอร่อย
เหมาะกับว่าใบหน้าและรูปร่างนิดนึง
พอดีเลยกำลังโอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มต้นเลยดีไหม
ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
คือจริงๆแล้วพอเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีผักผักสลัด
โอ
อ๋อสลัด
ผักพวกนี้ก็คือผักเอ่อไฮโดรโปนิกนะครับ
้
อ๋
ค่ะ
ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษ
อ ค่ะ
สูตรเด็ดของเราวัน
ของ
อ
ของทางร้านเลยถ้า
นี้
ืม
มาที่สเต็กอินเขาใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าไม่ทานซีซ่าสลัดนี่ผมว่าไม่ถึงไม่ถึง
อ่าต้อง
ต้องลองชิม
นะฮะ
ทาน ต้องทาน
เพราะเครื่องเครื่องเครื่องปรุงซีซ่าสลัดเครื่องประกอบอะเขาก็จะมีหลายอย่างเนาะ
เนี่ย เครื่อง ใช่ครับผมก็วิธีการมันก็จะง่ายมากแต่ว่ามัน
ใช่ใช่
ค่ะ
จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ถามว่าจะอ้วนไหมมันก็ไม่ได้อ้วนเกินไปเนี่ย
ไม่อ้วนเนาะ
ระหว่างพูดนี่เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จ
ค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วครับ
แล้วใช่แล้วแบบเป็นเมนูแรกที่แบบสั่งปุ๊บแบบถ้าหิว
เสร็จแล้ว
จะได้ปั๊บเลย
มากก็เอาไปลองท้องก่อนไง
ได้เลย
ใช
<laughs> ได้
รวดเร็ว
่
เลยนี่นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คลุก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 เคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าคราวนี้รสชาติของเขาเนี่ยก็จะออกเกิดกลิ่น
จัดลงไปในจาน
herb ประมาณสิบห้าชนิดเป็นสูตรของทางร้านเลยก็คือตัวนี้นะครับ
อืมสมุนไพร
อ๋
ค่ะ
เสร็จหลังจากนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะโรยหน้าด้วยตัวเบคอนทอดกรอบ
อ ว้าวเนี่ยของชอบของแฮกเลย
อืม
ที่ร้าน
อ่ะ
อันอันนี้เธอคง ไม่ดูแลสุขภาพแล้วมันก็กินแต่
ที่ร้านไม่หวงไม่หวงเบคอนนะฮะแล้วก็นี่ฮะ
ขนมปัง
อุ๊ยอันนี้
ขนมปัง
กรอบ
ก็ของชอบ
กรอบ นี่ฮะ รู้สึกมันจะไม่ใช่สุขภาพแล้วนะ
<chuckles>
นั่นสิ คือผักหนูไม่เคยพูดว่าหนูชอบเลยนะคะ
<laughs> อันนี้ นี่ฮะ
อาชีพนี่ก็ของชอบใช่ไหมคะ
ชอบมาก
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนี่ไง
เสร็จแล้วทานได้เลยครับลองชิมดูไหมครับลองดูหยิบเลยครับ
น่าทานมากเลยค่ะ
มา เดี๋ยวเราต้องไปหาอุปกรณ์นะคะ
เอาไหมฮะ <laughs>
เดี๋ยวเราไปทานบนโต๊ะดีกว่าเนาะ
<laughs> นี่
นี่ก็ได้แล้วนะคะหนึ่งเมนูที่แบบว่าทานง่ายๆรวดเร็วแล้วก็อร่อยด้วย
ใช่แล้วหน้าตาน่าทานมากเลยมีแต่ของชอบ
แต่ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะเชิญที่โต๊ะเลยเดี๋ยวนะฮะ
อ๋อเชิญเชิญพวกเราไปรอก่อนเพราะเดี๋ยวเฮียหลอจะจัดการ
ฮะโอเคเดี๋ยวผมจะปรุงให้วันนี้จะปรุงให้โดยพิเศษเลย
ว้าวสุดยอดค่ะได้เลยแล้ว
ดีไหมฮะครับผมโอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยตามไปพูดคุยกันตรงนู้น
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ไปค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาบนโต๊ะอาหารกันแล้วนะคะ
โอ้โห
เมนูที่เฮียหลอทำออกมาเยอะมาก
เยอะจริงๆค่ะ ต้องบอกว่ามาที่เขาใหญ่
อืม
ยังไงก็ต้องมาที่สเต็กอินใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของสเต็ก
่
สเต็กเนื้อนอกราคาไทย
มากๆเลย นั
นี่คอนเซ็
่น
เนื้อนอกราคาไทย
ปต์เนื้อนอกราคาไทยเนาะ
โอ้โหสุดยอด
ถามถึงบรรยากาศก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้ตอนนี้ก็มีการแบบว่าเปลี่ยนแบบรูป
ใช
เปลี่ยน
่
โฉมเลยเนาะ
ย้ายร้านมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตกแต่ง
ก็คือว่าเราเราต้องการสามปีที่เราอยู่ที่ร้านเก่าเนี่ย
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะมาสร้างที่ใหม่เพื่อที่จะตอบโจทย์
อืม
ตอบโจทย์ของร้านเก่าว่าอะไรที่เราบกพร่องอะไรที่เราจะทำเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนมาปรับปรุงก็ค่อนข้าง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
in trend นิดนึงก็คือร้านใหม่เนี่ยเราจะเป็น
อืม
universal design ก็
อ๋อ
อ๋อ
คือจะมีห้องน้ำสำหรับ
อือฮึ
คนพิการสำหรับผู้สูงวัย
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีห้องน้ำเด็กแล้วก็เอ่อจะมีทางลาดสำหรับคนพิการอะไร
อืม อ๋อ อืม
อื
พวกนี้เลย
ใช่ คือ
ม
อ่า
รองรับแบบครอบครัว
ใช่ครับ
ใช่รองรับ
คุณ
อืม
อนาคตเลยนะคะโอ้โห
ฮะก็คือเราพยายามตอนนี้เรากำลังโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่เป็น Family เป็นครอบครัว
สุดยอดค่ะ
อ่า ครับผม
แล้วสีสันในร้านก็จะสดใส
ใช่มา
ด้วยผสม
ว่าง
เขาใหญ่ต้องให้มัน
ผสาน
fresh ต้องให้
โปร่งโปร่ง
โอ้โห
สดชื่นอ่าฮะใช่ครับใช่ครับ
โล่งสดชื่นเลยเนาะก็จะมีแบบนั่งข้างนอกก็ได้สำหรับใคร
อ่า
อืม
ที่แบบชอบอากาศสดชื่นเพราะอย่างช่วงเย็นๆนี้ก็จะหนาว
ใช่ เย็น
ใช่
แล้วเนาะ
ๆใช
แต่ก็ยั่งคงคอนเซปต์เดิมคือต้องมี
ค่ะ
พนักงานต้อนรับ
มีพนักงานต้อนรับด้านหน้าที่เมื่อกี้
ใช่
<laughs> อยู่ด้านหน้าอ่
เราเล่นกันมาไง
พนักงานนี้ก็โอ้โหรับแขกดีมากเลยนะ
า
เออแต่เมื่อกี้เหนื่อยแล้ว แอบหลับ
<laughs> ใช่ครับ
ฟ้องก่อนค่ะ
เล่น
พนักงานแอบหลับนะคะ เมื่อกี้
หลับ
หัก
น้องบ
ใช่ไหมโอเค
ค่าตัวค่ะ
ลูค่ะน้องบลู
โอเคโอเคโอเค
<laughs> โอ้แต่น้องน่ารักทุกตัวเลยนะ
<laughs> ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่แบบว่ายิ่งถ้ามาเป็นครอบครัวนะ
ใช่ครับ
เด็กๆนี่ยังไม่ทันการทานข้าวแล้ววิ่งมาเล่นก่อนแล้ว
วิ่งวิ่งเล่นกันใหญ่เดี๋ยว
เล่นก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ดู
ค่ะ อุ๊ย
ให้ดู
จริงเหรอ แปลว่า
ดู
เซอร์ไพรส์กว่านี้
พิเศษเฉพาะทางรายการเนาะ
อ่าฮะใช่ครับใช่ครับผม
อ่ะอ่ะแต่ก่อนไปนี้แนะนำก่อนดีกว่าค่ะบนโต๊ะนี่เยอะจริงๆก่อนเลย
แนะนำอาหาร จานแรกก็คือหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบ
ค่ะ
อือหื
ชีสนะฮะ
โอ้ เป็นไงล่ะ
อ
ชีส
จานนี้ก็
ชีสนี่แบบว่า
ค่ะ
ยอด
เราใส่ไม่เกรงใจเราใส่ไม่เกรงใจคืออยากจะให้แบบมาทานแบบรู้สึกแบบ
<laughs> ไม่ต้องกลัวอ้วนกันทีเดียว
ค่ะ
รู้สึกถึงชีสเลย
อือหื
อืม
นะฮะแล้วก็
อ
อันนี้
อ่า
จานที่สองจานที่สองอันนี้มันก็จะเป็นเอ่อเป็น recommend เมนูของที่นี่ก็คือซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิว
อือฮึ
โอ้โ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยกรรมวิธีมันค่อนข้างเยอะ
ห
อือฮึ
แล้วก็ซี่โครงเนี่ยเราใช้เวลาในการต้มเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
โอ้
โอ้โห
ก็คือว่ามัน
รับรองแบบ
เนื้อ
เปื่อย
ปุ๊บออกมา
ร่อนเลยใช่
ร่อน
เลย
ไหมคะอือหื
ร่อนเลย
อืม
อ
จานถัดไปจานถัดไป
ค่ะ
นู่นชิ้นใหญ่ๆโอ้โห
ก็จะเป็นเอ่อแฮมสเต็ก แฮมภูมิใจนำเสนอพิธีกรก็ชอบ
ใช่ มาที่นี่ทีไรสั่งทุกที
<laughs>
ต้องสั่งตลอด
เลยจริงๆค่ะ
แฮมสเต็กจะเป็น homemade คือเราทำด้วยสูตรของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
อืม
อืม
จะ พูดถึงเรื่องรสชาติแล้วเนี่ยจะไม่เค็ม
อืม
ไม่ออกเค็มเลย
อ๋อ
ใช่
แล้วก็เราใช้เนื้อสันในล้วน
ใช่ใช่
อ๋
เลย
ค่ะ
ฮะ
อ
ถัดออกมาอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อ
ค่ะ
ทีโบน
โอ้โห
ทีโบนทีโบนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อออสเตรเลีย
อ๋อเป็นเนื้อนอกค่ะ
ตามคอนเซปต์ของที่ที่ร้านก็คือเนื้อนอก
เนื้อนอก
เนื้อนอกราคา
แต่ราคา
อืม
ไทย
ก็คือไทยๆ
ค่
อืม
นะฮะไอ้ถัดออกมาอีกจานหนึ่ง
ะ
ค่ะ
จานนี้นะครับก็จะเป็นแซลมอนสเต็กก็เป็น
อ่
อืม
แซลมอนนอร์เวย์
า
อ๋อ
นะฮะ
สาวๆชอบเมนูนี้
ฮะ อีกอีกจานหนึ่งก็เป็น recommend ของที่นี่ก็คือขนมปังกระเทียม
อืม
อ้าวโห
นะฮะ
อันนี้เด็ดจริงๆเนาะ
เด็ดนะฮะ
เพราะว่าแต่แต่นี้เขาแถมนะ
อ๋อ เฮ้ยแต่เรามา ขอก่อนเลยนะ
<laughs> ขอก่อนเลย
โอ้
<laughs> แล้วก็มีอันสลัดสลัดก็จะเป็นซีซ่าสลัด
ค่ะ
อ่
อ
ฮะซี
าที่
าที่เมื่อ
ซ่าสลัด
ทำมาเมื่อกี้
กี้เราบุกมาในครัวไง
อ่าใช่
ที่ที่ให้ดูบนโต๊ะนี่ก็คือว่ายังมีเมนูเพิ่มอีกเยอะอีก
อีกเยอะ
ใช
เยอะอีกประมาณ
เลยอันนี้คือแบบ
่
สามสี่สิบรายการ
ว่าที่เป็น recommend แบบ
เป็น recommend
ใครมาครั้งแรกก็ต้องเนี่ย
จะต้องสั่งประมาณ
ลองสั่งดูก่อนเลย
ใช
นี้เซตประมาณ
เออ
่
นี้
แล้วครั้งถัดๆไปก็เริ่มแบบ
โอ้โห
อ่า
อ่า
ซอกแซกเมนูอย่างอื่นแล้วไง
เริ่มสรรหาแต่รับรองว่ามีให้เลือกเยอะกว่านี้
<laughs> ยังอ่าฮะ อ่าฮะ
ใช
แน่นอนครับ
มากๆนะ
่
แน่นอน
คะ
แล้วที่ร้านสเต็กอินเขาใหญ่นี้เริ่มเปิด เปิดร้านขายตั้งแต่กี่โมงถึงประมาณกี่โมงอะคะ
โดยเอ่อเก้าโมงเช้าฮะเก้าโมงเช้าถึงสี่เอ่อถึงสามสามทุ่มฮะ
ค่ะ สาม
สาม
แต่ถ้าเกิด
ทุ่ม
ทุ่ม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะปิดประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ
สี่ทุ่ม
อ๋อ ปิดดึกหน่อย
ฮะไม่มีวันหยุด
โอ
ไม่มีวันหยุดเปิดทุก
ไม่มีวันหยุด
้
วันเนาะตรงนี้ก็อยู่ประมาณกมที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับครับผม กิโลกิโลเมตรที่สิบสอง
สิบ
สิบสอง
ร้านเก่าอยู่กิโลเมตรที่สิบเอ็ด
สอง
อ่
อ๋อถัด
นะฮะ
า
มา
ครับผม
ขยับมานิดเดียวเองก็
ห่าง
อ่าฮะ
สังเกต
ก็
ครับผม
ง่ายๆก็คือถึง speed cart
อืม
ก็เตรียมสังเกต
ติดกันเลย
ติด
ซ้าย
ใช่
กันเลยเพื่อนบ้านกัน
มือ
เพื่อนบ้านกัน
นะติดกันเลย
เพื่อนบ้านกัน
ก็คือขึ้นเขาใหญ่มาสังเกตฟังซ้ายมือ
ค่ะ ซ้ายมือ
อ่าฮะซ้ายมือเลยครับผม
ค่ะอืม
นะคะ หรือยังไงก็นี่เบอร์โทรตามด้านล่างหน้าจอนี้
อือฮึครับผม
ใช่แล้วค่ะอ่ะอย่างนี้ต้องชิมกันก่อนนะ
อืม ใช่
เชิญเลยครับ
ขอจอง ขอจองอันนี้ก่อนเลยนะ แล้วข้างล่างมีสับปะรดด้วยนะ
<laughs> อ่
วายวาย
อร่อยมา
า
วายวายเขา
ก
หมกหมกเม็ดนะเนี่ย
เขาไม่จอง ไม่จองขนมปังกระเทียมเหรอ
ขนมปังกระเทียมด้วยค่ะ โอ้โหอาหารที่สเต็กอินเขาใหญ่ขอบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่โดยเฉพาะนี่ค่ะของหวานของเราแบบว่าอุ้ยแบบว่า
เครปเนาะ
หวานหอมมากเป็นเครปเป็นเครปข้างในก็จะมีกล้วยอย่างนี้
มีช็อกโกแลตราดเพลินเลยแหละ ฟินกันเลยทีเดียว
สุดยอดฟินหวานหอม
อืม
นุ่ม
ตอนนี้เราก็อิ่มท้องกันมากแล้วอะค่ะเดี๋ยวเราต้องไปทวงแล้วว่าเฮียมีอะไรจะมาสไปซ์เรา
ใช่แล้ว เซอร์ไพรส์
อ๋อเหรอเซอร์ไพรส์เรา
อะไรเนี่ยสปงสไปซ์เลยอ้าวเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ Let go ไปเลย Let go ไปเลย
เรามาตามเซอร์ไพรส์เราดีกว่า
ใช่คืออะไร
กำลังทำอะไรอยู่หน้าตู้อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ
เหมือนกำลังดูอะไรอ่ะตู้อะไรอ่ะไมโครเวฟหรือเปล่า
เราไปบุกเลยดีกว่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่อะคะ
อุ๊ย
อ๋อมาดูลูกนกไงครับลูกนกที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเลย
อ๋อนี่ที่คือที่บอกว่าเป็น
อุ๊ย
นี่แหละ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเนี่ย
นี่แหละนี่แหละเบื้องหลังเลยอยากอยากอยากเห็นไหมว่าเขาเกิดมาวันวันแรกเลยอ่ะ
ตัวเล็กมาก โอ้นี่คือหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ยังไงมั่ง นี่แหละคือหนึ่งวันเลย
อุ้ยตัวเล็กจังเลยอ่ะเหมือนลูกไก่
เนี่ย อันนี้คือลูกนกที่เกิดมาหนึ่งวันเลยเห็นไหม
โอ้ยน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
อืมนี่เขาเพิ่งเกิดเมื่อตอนเช้าเลยนะฮะ
อุ้ย
แล้วก็ที่ข้างหลังน้องเนี่ยก็
แล้ว
ค่ะ
คือ เนี่ยเราต้องปล่อย train เขาให้เขาคุ้นกับคนเนี่ยฮะให้เขาแบบให้เขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วไอไอไออันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ก็คือ
ไม้มันที่เหมือนไม้ไม้เนี่ย
สายพันธุ์
อ๋อคือคืออย่างนี้คือสุขขาเขาเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ให้มีเขามีตัวยึดเกาะเนี่ยเขาจะขาหักงั้นเนี่ยไอ
อ๋อ
อืม
ตัวขี้กบเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวที่เขาเป็นตัวยึดเขา
อ๋อ อ่า
ก็คือเป็นเหมือนขี้เลื่อยเหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นขี้เลื่อยขี้เลื่อยธรรมดานี่แหละฮะ
อ๋อขี้เลื่อย
แล้ว
เขาจะได้ไม่ตัวเขาจะได้มีหลักหลักยึดไงฮะอ่าฮะ
แล้วอย่างนกคือเขาคลอดยังไงอะออกมาทีละแบบกี่ตัว
ให้
ก็คือฟัก
อะไรอย่างเงี้ย
สามฟองให้ทายว่าตัวนี้เท่าไหร่เออลองดูซิเนี่ยตัวขนาดเนี้ย
สาม
หนูว่าเป็นเป็นแสนเหรอ
ขนาดนี้พอคำพอดีเลย
หกหลักเนี่ยตัวเนี้ยหกหลักถ้าโตขึ้นมาเนี่ยอืม
เป็นแสนนะเห็นไหม
ขนาดพอคำพอดีเลยอะ
ตัว ใช่เพราะตัวนี้จะเป็นมาคอไงครับผม
อืม อืม
อ๋อ
อ่าฮะ
ตัวนี้สีอะไรคะ
ตัวนี้ออกมาจะเป็นสีแดงเหลืองฮะ
อ๋อ
อ่าฮะ จะเป็นสีแดงเหลือง
อุ้ยเสียงน่ารักมากเลยอะ
เขาจะ baby มากเลยเพราะตอนนี้แล้วเขายังไม่ได้เรายังไม่ feed อาหารให้เขาเราต้องภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนเราถึงจะ
อืม
feed ให้เขา
เฮ้ยน่ารัก
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะ
มีทั้งหลายตัวได้
ได้ค่ะได้
นอกแล้ว
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนาวค่ะ
สงสารเขา
อ่าฮะ
ตัวข้างในก็ดิ้นใหญ่เลย
นี่ละ เหมือนกันเหมือนกันครับเขาก็จะตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น African Grey
เฮ้ยโตขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ
นี่ตัวนี้อายุประมาณห้าวัน
อันนี้นั่งได้ด้วย
ตัวนี้เขาเนี่ยถ้าเกิดเรามีเรามีไอ้ขี้เลื่อยเนี่ยเขาก็จะตัวยึดยึดขาเขาตัวนี้เขาจะเริ่มเริ่มเริ่ม
เขาจะหยิบ เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยอะน่ารัก
นั่งอย่าง
เริ่ม
อ่ะ
เงี้ย
เริ่มหิวข้าว
โอ้ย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 
มันเหมือนนกเพนกวิน
โอ้ยน่ารัก
อ่า นี่ไงฮะนี่นี่พี่เขาพวกพวกเดียวกันโทษนะครับ
ค่ะ
นี่
ไหนพี่เขา
อ่านี่ให้ดู
นี่เขาเริ่มเขาเริ่มเห็นสีนะคะ
อ่าเดี๋ยวนี่เก็บก่อนนะ
ได้ค่ะอุ้ย
ตกลงวันนี้ดูร้านอาหารหรือจะมาดูนกเหรอครับ
<laughs> ดูสองอย่างเลยค่ะ
อันนี้อันนี้
นี่เราพิเศษนะเพราะปกติเขาจะไม่ให้ลูกค้าเข้ามาใช
ไม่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 ให้ใครเข้าดูเลยนี่อันนี้
ใช
่
่
อันนี้ก็คือ African Grey คือนกแก้วสายพันธุ์ที่พูดเชื่องฉลาดที่สุดในโลกไง
อ๋อ
African Grey ก็คือนกแก้วสีเทาหางสีแดง
เฮ้ยน่ารัก
อ๋อ
นี่ฮะ
อ่ะ
อันนี้อายุเขาเท่าไหร่คะเขาเริ่มมีสีแล้ว
ตัวนี้สี่สิบวันสี่สิบวัน
สี่สิบวัน
วันเองโตเร็ว
โตเร็วเหมือนกัน
อ่ะฮะ
มาก
เนาะ
แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นแอฟริสามตัวนี้คือ
เดือนกว่า
African Grey หมดเลยเขาจะเป็นพี่น้องตัวนี้ก็อายุประมาณยี่สิบกว่าวัน
อืม ยี่สิบกว่าวันโอ้โห
อ่าฮะ
อุ้ยอ้วนๆเหมือนโกน่ารักจังเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะนี่แหละเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผม
เหมือนไก่เลย
สุดยอดเลยค่ะเออพอไม่มีขนแล้วเหมือนไก่
เซอร์ไพรส์
เหมือน
เนาะ
เหมือนไก่เหมือนไก่ย่างนะฮะเหมือนห้าดาว
ไก่ โดนแกะก้อนขนแล้ว
อันนี้อันนี้ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นไหมนี้่เห็นนะ
โอ ย
ปกติห้องนี้ไม่ให้ใครเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาได้ไงเนี่ย
เออนั่น
แอบย่องเข้ามาเลย
เดินเข้ามาเลย
สุดยอดเลย
นี่ฮะนี่ฮะ
โอ้ย
ค่ะ นี่
อันนี้มันมันก็คือมันก็เป็นอีกหนึ่งความชอบที่เราเราเอ่อชอบแล้วเราก็เอาความชอบเราเนี่ยมาเป็นกิมมิคของที่ร้านเอามาเป็นตัวดึงดูด
อืมใช่ก็มีพนักงานต้อนรับน่ารักน่ารักอย่างน้อง
ใช
ใช่ใช่ครับ
บู อ่ย่างน้องบุญเหลือเนาะ
แล้ว
อ่าฮะ
น่าน่าน่ารักอ่ะ
พนักงานต้อนรับแต่ละตัวนี้
พนักงานต้อนรับ
เชื่องมาก
คือแบบว่าเชื่องมากพร้อมมาก
ชิงมือ
ที่ดีอย่างคือไม่ต้องจ่ายเงินเดือน
โอ้
ฟรี
จ่ายเป็นเม็ดทานตะวันก็อยู่ได้ละ
<laughs> เป็นเม็ดทานตะวัน <laughs> โอเค
สุดยอดค่ะ
Your man. There's no need to feel down, say your man. Pick yourself off the ground, say your man. 'Cause you're in a new town, there's no need to be.
นี่หลังจากเมื่อกี้เห็นตัวเล็กๆแล้วนะคะ นี่อย่างที่บอก
กลายเป็นแม่นกไป
ใช่ น่ารักมากๆเลยนี่คือ
ทีนี้มากันหมดเลย
นี่คือพนักงานต้อนรับที่บอกว่าน่ารักเชื่อง่มาก
ใช ใช่แล้ว
ขี้เล่นอ่ะ อืม ยังไงนะคะ ก็มาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ก็มาทานอาหารอร่อยอร่อยได้ อืม สเต็กเนื้อนอกราคาไทย่ที่สเต็กอินเขาใหญ่ประมาณกมสิบสองบนเส้นธนารัตน์นี้เลยนะคะ
ใช ราคาไม่แพง อ้าว ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะที่เขาใหญ่ก็มีร้านน่าสนใจอีกเยอะเลยไปแล้ว
ใช่ น้องชอบเล่นมาก
ชอบเล่น
วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ น้องบูเดี๋ยวตกลูก
น้องบูไต่ไปตาม <laughs> ไต่ไปตามเสื้อเสื้อเราเกาะง่าย
เดี๋ยวตกลูกนะคะโอเค โอเค โอเค
เฮ
ไปละไปละ ไปละ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Lady Go นะคะ
Whatever you feel, your man. I you listen to me, I say your man. What do you want to be? I say your man. You can make real your dreams, but you got to know this one thing, no man does it all by myself. I say your man. Put your pride on the shelf and just go there to the Y M C A, and sure they can help you today. It's fun to stay at the Y M C A. Y M C A. They have everything.